เครื่องรางม้าเสพนางจะมีรูปลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เป็นรูปม้า ที่อยู่ในอริยบทกำลังเสพสังวาสกับสตรี ถูกปลุกเสกเน้นให้มีอาถรรพ์แรงทางเสน่ห์ ตั้งแต่สมัยโบราณ ชายที่หมายปองรักใคร่อยากได้หญิงใดมาเป็นภรรยา ก็จะนิยมใช้อาถรรพ์ของม้าเสพนาง ดลจิตดลใจให้หญิงผู้นั้นมาหลงรัก บางก็ใช้การสักยันต์ม้าเสพนางลงบนผิวหนัง หรือจะใช้วิชาม้าเสพนาง เสกเป่าทำน้ำมนต์ให้คนรักดื่มกิน ในยุคปัจจุบัน เครื่องรางม้าเสพนาง ก็ยังเป็นที่นิยมในการบูชาอย่างแพร่หลาย รูปแบบการจัดสร้างก็ขึ้นอยู่กับเกจิอาจารย์แต่ละท่านว่าจะใช้มวลสารใด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผง ว่าน โลหะ หรือแกะจากไม้อาถรรพ์ก็ว่ากันไป ในบางที่ม้าเสพนาง อาจออกมาให้บูชาในรูปแบบที่มีเครื่องรางอื่นผสมด้วย เช่น อินคูขี่ม้าเสพนาง ขุนแผนขี่ม้าเสพนาง ผู้ที่เหมาะกับการบูชาเครื่องรางม้าเสพนางนั้น ควรจะเป็นบุคคลที่ต้องใช้เสน่ห์ในการทำงาน โดยเฉพาะคนทำงานบริการ งานกลางคืน หรือต้องใช้เสน่ห์ในการมัดใจคน การเจรจาหว่านล้อม หรือแม้แต่การค้าขายก็ดี ขึ้นอยู่กับผู้บูชาว่าจะนำไปใช้ในด้านใด การบูชาม้าเสพนางนั้นไม่ได้จำกัดแค่ผู้ชายเท่านั้นที่บูชาได้ จริงๆแล้ว ม้าเสพนางผู้หญิงก็สามารถบูชาได้เช่นกัน สิ่งที่ผู้ต้องการบูชาเครื่องรางม้าเสพนาง ควรจะระลึกไว้เสมอนั้นก็คือ ม้าเสพนางไม่ว่าจะของสำนักใด เกจิอาจารย์ท่านใด เป็นผู้จัดสร้างก็ล้วนแต่มีความแรง ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้น